ผมเป็นไงบ้างครับพี่สำหรับการที่ได้มาดูแข่งในวันนี้
ผมว่า จริงๆแล้วก็มาเป็นเป็นศิษย์เก่าของอัสสัมชัญธนบุรีด้วยนะครับผมแล้วก็คือก่อนอื่นก็ยินดีกับน้องๆที่ที่ได้แชมป์ในในรายการนี้นะครับผมแล้วก็คือคือวันนี้ได้เห็นอย่างหนึ่งคือแบบน้องทุกคนก็มีใจสู้ในด้านนี้แต่ว่าคือก็กำลังจะพัฒนาไปทางที่ดีแหละครับแต่ว่าแต่ว่าก็ยังไม่อยากให้น้องๆหยุดอยู่แค่นี้ก็ฟุตบอลมันยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายยังไงก็มันยังพัฒนาได้เยอะกว่านี้ครับ
ครับผมแล้วก็ในวงการขาสั้นในยุคของพี่ตองแล้วก็ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีความแตกต่างกันมากไหมครับพี่
ทั้งสองยุคผมหรือไม่ว่าจะเป็นยุคนี้ก็มีการแข่งขันที่ที่ค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับผมซึ่งซึ่งพอมันขึ้นมาถึงรุ่นอายุโตขึ้นเรื่อยๆอะการแข่งขันมันยิ่งสูงเพราะมันจะพัฒนาไปสู่สู่ระบบอาชีพอะคือน้องๆทุกคนก็ต้องก็ต้องมีมีการเตรียมตัวทั้งทางร่างกายทั้งจิตใจที่มันจะต่อยอดไปในในฟุตบอลอาชีพครับผมซึ่งซึ่งคำว่าฟุตบอลอาชีพมันก็บอกอยู่แล้วว่าว่ามันคืออาชีพอะคือน้องๆจะมาทำเป็นเล่นเป็นหรือว่าไม่มีวินัยกับตัวเองมันไม่ได้อะคือยังไงก็ต้องก็ต้องเต็มที่กับกับสิ่งที่เราทำด้วย
ผมแล้วก็ตั้งแต่ได้ไปเรียนโค้ชมาแล้วก็ได้มาดูน้องๆแข่งวันเนี้ยมีสิ่งไหนที่พี่ตองคิดว่าน้องๆควรยังต้องปรับปรุงหรือว่าอะไรมีอะไรที่ต้องพัฒนาอีกครับ
ก็ก็ทุกอย่างครับทุกอย่างทุกอย่างเพราะว่านี่มันเพิ่งเพิ่งเริ่มต้นสำหรับของน้องๆเองครับผมซึ่งเส้นทางของของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพมันก็มีอีกยาวไกลครับผมยังไงก็ต้องเรียนรู้ไปในในแทกติกในรูปแบบของเกมในในแต่ละแบบเรียนรู้จากประสบการณ์ในแต่ละเกมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ทุกอย่างยังต้องเรียนรู้พัฒนา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ